บริการดีแต่ว่า
สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ
ปวดหัวหายาพาราสู้กินได้ไป
ไปโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพาเขาไป โอ้ยมีแดด มาพี่ ทางพี่
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
เอาไปไม่อย่างเดียวเอาไปเลยว่าจะทางไปแล้วเพราะบอสตักมาแล้วว่า
โอ้โห แดดมากเลยอ่ะ อันนี้ซื้อยังก่อนเนี่ยถามกันนะหนูอยู่ที่ไหน
มี
อ๋อเขาขายรถมือสองเหรอ พี่น้องครับ เมื่อนี้อยู่บ้านหนองสองห้องครับอำเภอภูเขียวนะครับ จังหวัดชัยภูมินะฮะงานปิดวิกของ FC เพิ่นเป็น FC แหละแต่ว่าเพิ่นจ้างมาปิดวิกเอง อยากเบิ่งแล้วก็จ้างมาปิดวิกเองเลยว่าซั่นโอ้ยสุดยอด
สุดยอด
อยากมีเงินจ้างมาปิดวิกเองให้
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
สิจ้างสาวน้อยมาแล้วบ่เอาละน้อยก็ว่าสิบ่โดนห่วยสองคนก็สิขึ้นอยู่บ่จ้างมาบ่แห้งหรอกก็สิบ่ให้ม่วนแน่บ่น้อคันแม่นละน้อยจ้างนี่คือมื้อนั้นบ่เอาละน้อยเด้
วัดจ้างกับว่าเอาวัดแล้วเนาะ
บ่
สิมาเบิ่งอย่างเดียว
มื้อละน้อยจ้างนี่วัดสิบ่โดนก็บ่เอา
มันไปซื้อน้ำแข็งไหมครับ
ซื้อไปยังน้ำแข็ง
มันห่อนบ่มีหม่องกิน
ไปซื้อข้างหลังนี่ว่า
อยากได้เลข26
โอ้ย
อีหยัง
ฉันฝันได้25 29ก็00
แม่มี26บ่
เออ
งามตัวนั้น
126
ตัวนี้มันหยังเป็นหนึ่ง
9กับ1 สวย
นักนักนักเอากระเป๋าไปก่อนนี่ผ้ารอบใหม่26กับ26อยู่นั่นล่ะใครเนี่ยอีเจแล้วเนี่ย ใครเนี่ยแม่ไก่แม่ไก่โอ้โหคุณสุมิตร
แม่ไก่ไปสวรรค์สวัสดีครับ
คุณสุมิตร คุณสุมิตตา
สลาทำมาทำมาเนี่ยเพลงอะไรนะเพลงดาวลูกไก่นะเพลงได้ยินบอเพลงเก่งบอตอนนี้
ไปแล้ว เต็นท์เฮาอยู่ไสเต็นท์เฮา
คุณเด็กนี่หลังคาใหญ่ๆอยู่นั่น
เออ มีหม่องอยู่อยู่นี่เด้
บ่มีอีหลีบ่ มันกลางไป
อุ้ย เจนุ้ยโภชนาได้หยังกินบ่เนี่ย ฮะ อันนี้คือ ไก่ ไปเลย
กินจนยางบ่ได้
เบิดแล้วบ่ เซ่เฮ็ดส่ำนี้บ่
แกงกำลังแกงอันนั้น
บ่ทั้งเบิดบ่นี่ไก่นี่ แม่นี่ มาจากกรุงเทพฯแม่ ออกมาแต่เช้า
แต่เจ็ดโมงเออแต่ละมื้อ
โอ้ยอยากกินน้ำลำไยให้
ข้างหน้า
มีน้ำลำไยบ่
มีข้างหน้ามีขายจ้าลำไยนะ เอาให้เราใส่คนจนให้เราใส่จนให้ได้
ดูพี่แหม
เอาก็จะไม่ได้ค่าเราได้สามแก้วอยู่เนาะ
แกงไก่ใส่หมักฟัก หมักฟักรถกระบะหนึ่งนี่แหละ ฮะ
สวัสดีพี่น้องปองโก๊กปองไปสุขทุกคน
ไก่ 12 ขีดอยู่หั่น
ไปจมอีหยังกัน
จะดีแล้วก็ต้องพิเศษสวัสดีค่ะพี่น้อง
บ่นี่แม่ แกงไก่ใส่บักฟักนี่ไก่ 12 ขีด 12 ขีด เป็นโล 2 ขีด บักฟักรถกระบะหนึ่ง
เอาเขาบอกว่าเน้นผัก
โอ้ โปรตีน โอ้ รักษาสุขภาพ โอเค โอเค
ผักกะยาไปเก็บผักบุ้งอยู่นี่แม่ข้างไผพ่อแหลมบ่ คลิปนี้ก็สิร่วมความฮาร่วมเบื้องหลังร่วมลิกิกและแจก
บ่มีหยังดอก
เอาพี่ดอกวันที่ 26
26 ไปหยังก่อแม่
วันที่ 26
โอ้ พี่อันหนึ่งพาลูกชิ้น ดีครับ มันคือหอมดีแท้วะ โอ้ แกงใส่พริกแกง ไม่แกงใส่พริกแกง
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้อง กดแล้วกดอีก กดเบิดมื้อ
แล้วเป็นไรแค่
เออ
แล้วก็แชร์พร้อม กดเข้าไปเบิ่ง เบิ่งให้จบแล้วพี่น้องก็แชร์ไป ฮู้จักไผพี่น้องก็แชร์ พี่น้อง เซาเมียแล้วพี่น้องก็มาเบิ่งอีก ก็มาฟังให้มันจบแล้วก็กดแชร์ไปอีกพี่น้อง อีก 2 มื้ออย่าลืม ปล่อยจักโมงคะ
9 โมงเช้า
9 โมงเช้า เช้า 26 ตุลาคมนี้แน่นอน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ
เป็นแต่ดังอยู่บ่
ดัง
เป็นตาดัง
ดังด้วย
เป็นตาดังไปหาบ่
บ่ดังยามนี่สิดังยามใด
เนาะแม่เนาะ
แม่นอ้าวโถแค่ม่วนกระดอก
เนี่ย การันตีโดยเจ๊นุ้ย
เจนุ้ยค่ะ เจนุ้ยก็เปื่อยแล้วตอนนี้ นำพาราไปแล้วค่ะ
แม่จะได้กินพาราแล้วเนาะ
โอ้ย เจ็บชิ่งไปหมดเลยนะ เอาไป
ฮะ ได้แล้วบ่
ไป
ได้แล้วบ่นี่
เอาละหน่อยบ่มีหันยังให้โปรโมทนำเขาเนาะ
โปรโมทช่องก็บ่ได้เลยบ่ เขาฮอดบ่จักซ้ำ โอ้ย ก็ดีโพดแล้วนี่ เอาใส่ตู้เย็น
มันบ่ทันเย็น มันเย็นแน่บ่ มึงนึกจนหนาว ไปถ่ายคลิป
บ่
เน็ต สัญญาณเน็ต ว่าทุกข้อใส่บ่ได้เลย ได้ใส่
ก็ข่อยสิ ข่อยออกมาแต่เช้า ออกมาแต่กรุงเทพฯ ไหม มาฮอดพี้ก็ได้
เออ แม่นเนาะ
เออ
มันก็เย็นอยู่เด้ล่ะ
เออ ก็พออยู่แล้ว
โอ้ จังซี่ พออยู่ ก็แกกๆ ตามผู้เฒ่าล่ะ
เออ
เย็น
ข่อยหาเงินซื้อรถจังซี่ก่อนนะ
โอ้ย ระดับถอละ มันสิมาหายาก
หายากตัว แต่ซุมื้อนี้ค่าน้ำมันก็ยังหายาก
แม่นบ่
หน้าเวทีมันก็บ่ค่อยได้คือแต่กี้ข่อยเก็บ
บ่ได้
10 ผสม 100 เอาเด้อเนี่ย จะสิได้ 100 ข่อย
คันบ่มี
กั้นใจ
คันบ่มีก็แฮงจอดเนาะ
ข่อยจะเว้าสู่ฟัง แต่กี้นั่น ค่ายกลังแล้วงานข่อยก็จ่ายเขา ซุมื้อนี้ข่อยบ่มีเงินจ่ายค่ายกลัง สะสมไว้
10 มื้อยังจ่าย
10 มื้อจังจ่าย 15 มื้อจังจ่าย
เออ
ทางเจ้าก็คันบ่มีจังเบิกเอา ข่อยว่า
เออ
เออ จังซั่นเอา เพราะว่ามันบ่พอแม่นแฮงแน่ ค่ายกลังข่อยให้ลาว 230 มื้อละ 230 ยังบ่ได้อยู่
เอ้า
โอ้ย
หาถ่ายคลิปเอา ถ่ายคลิปเอา
เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ